วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการแชร์เกมเล่นนะครับ ถ้าเรามีสวิตช์หนึ่งนะครับ เราก็สามารถเล่นเกมกับเครื่องสวิตช์สองได้นะครับ โดยใช้แผ่นเกมตลับเดียวนะครับ แต่ว่าเครื่องที่แชร์จะต้องเป็นเครื่อง Nintendo Switch สอง นะครับ ตัวอย่างเช่น Mario แต่ Mario นี่เสียบแผ่นไปแรกๆเนี่ยมันจะยังแชร์ไม่ได้นะครับ มันต้องรอจนมันอัปเดตเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกัน
Super Mario Odyssey!
หลังจากเราเข้าเกมมานะครับเนี่ยพออัปเดตเสร็จแล้วอ่ะมันจะเล่นเกมแบบแชร์เกมได้นะครับเราก็เลือกที่สองคนนะครับมันก็จะมีให้แชร์ เราก็แชร์ local play นะครับอ่ามันก็ขึ้นแบบนี้มานะครับ เราก็ให้ไปที่เครื่องสวิตช์หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก ไอ ดี แล้วเราก็เลือกจอยเกม แต่เครื่องต้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับอ่าเสร็จปุ๊บเรากดปุ่ม A อ่ามาแล้วนะครับ ตอนนี้มาแล้วเรากด start เลยอ่าครั้งนี้มันก็เหมือนจะเหมือนรีโมทจอจากจอนี้ไปอยู่ที่จอนี้แล้วนะครับนี่อีกคนหนึ่งก็เป็นหมวกนะนี่อีกคนก็นี่ส่วนอันนี้จะเป็นมาริโอนะครับจะงงๆหน่อยเพราะว่า <laughs> มันขับคนเดียวสองอันอ่าก็ประมาณนี้ครับครับโอเคก็ประมาณนี้เฮ้ยอ้าวมันมาแล้วเดี๋ยวผมต้องบังคับหมวกก่อนเรียบร้อยโอเคครับผมนี่ไม่มีตลับนะครับส่วนตลับจะมาอยู่ที่สวิตช์สองนะตัวแชร์ตลับอยู่นี่ไฟล์เกมนะครับส่วนไฟล์เกมนะครับก็จะมาขึ้นที่ตรงนี้ด้วยแต่ว่ามันจะเขียนว่า Super Mario แล้วก็มีเครื่องหมายสัญลักษณ์เนี่ยครับสัญลักษณ์เกมแชร์นะครับผมเล่นเมื่อกี้ผมใช้ ไอ ดี เดียวกันนะครับโอเคครับ